สวัสดีครับ พบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นพระสมเด็จครับ พระสมเด็จเนี่ยนะครับ มีหลายโซนมีหลายเนื้อนะครับ แล้วแต่ความชอบ ผมต้องพูดอย่างนี้เนาะแล้วแต่ความชอบนะครับ เนื้อนุ่มๆแก่น้ำมันอะไรก็มีนะครับ อย่างองค์เนี้ยนะครับ ผมดูโซนเนื้อดูนุ่มดูมันดินะครับ ดูเขาแก่โซนน้ำมันดินะครับ สมเด็จเนี่ยนะครับ ในการดูในการเล่นเนี่ย บางคนเขาก็ชอบเล่นเนื้อเก่าๆอย่างนี้นะฮะนะครับ ขนาดบางคนเห็นบางคนเขาเล่นแบบพระไม่มีหน้าไม่มีตาเลยก็มีนะเล่นเนื้ออย่างเดียวเลยก็มีนะครับ ไม่ดูพิมพ์เลยก็มีเล่นแต่เนื้อให้เนื้อเก่าๆดูมันๆไว้ก่อนฉะนั้นแล้วแต่ความชอบเนาะนะครับ แต่ถ้าอยากให้สวยๆก็ต้องพิมพ์สวยด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ พระสมเด็จก็จะประกอบไปด้วยวัดระฆังนะครับ หลักๆนะฮะวัดระฆัง วัดบางขุนพรหมวัดเกตเชโยนะครับ หลักๆก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมีที่เกจิท่านสร้างอีกหลายๆที่นะครับ ที่มีราคาเหมือนกันนะครับ องค์นี้เส้นซุ้มใหญ่ตัดเอียงมาทางนี้นะครับ องค์พระอย่างนี้นะครับ ก็น่าจะตีลงทางโซนวัดระฆังไหมนะครับ ดูองค์ดูเนื้อพระขนึบนุ่มดีนะครับเนาะน่าจะตีลงทางโซนวัดระฆังนะครับ เนื้อพระนุ่มๆถ้าวัดบางขุนพรหมส่วนใหญ่เนื้อเขาจะออกแก่งๆจะแก่ปูนเปลือกหอยหน่อยนะครับ ก็เห็นสวยๆเห็นดูแล้วมันๆผมก็มาส่องให้ชมนะครับ ดูแล้วเนื้อหาเขามันดีแก่น้ำมันดีตรงนี้นะครับ สมเด็จก็ประกอบไปด้วยอยู่แล้วครับนะครับผงวิเศษ5ชนิดนะครับเล่าให้ฟังทุกคลิปเลยนะครับผงวิเศษพระสมเด็จเนี่ยนะครับ ที่พูดให้ฟังบ่อยๆนี่ก็ได้ยินบ่อยๆแล้วก็จะจำได้นะครับผงปัทมังผงอิทธิเจผงมหาราชผงพุทธคุณแล้วก็ผงตีนิสิงเหนะครับเล่าให้ฟังตลอดฉะนั้นก็ผมถือว่าถ้ามีอะไรผมก็ดูแล้วโอเคผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับคลิปนี้เซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะสวัสดีครับ